ว่างปล่อยหวยลาวหน่อย
โอ้ของเราได้ได้ครับเดี๋ยวจดให้ครับ เราพรุ่งนี้นะปู่เนาะ
จ้ะลาวพรุ่งนี้ จะได้พรุ่งนี้จะได้หาสะดวกสะดวกนะ
ได้ครับ <laughs>
ปล่อย
ก็ดีอยู่ปู่ครับ
วันนี้ไป
ก็ดีอยู่ครับปู่จะได้เป็นลำบากพวกนี้ ครับ
เออเออจะได้ไม่ยุ่งกันเยอะไง
เป็นอย่างนั้นแหละปู่ใกล้วัน
เออ
จะยุ่งหน่อยครับใกล้วัน
ใกล้วันแล้วมันเยอะ อืม
ครับผม งั้น เดี๋ยวนะปู่แป๊บนึงนะครับ
ดูนะหวยไทยบอก หวยไทยมันไม่เคยกอดคอกันมา
โอ้
ห้าแล้วก็สองแปดแม่งกอดคอกันมาเฉยเลยไอ้เวร
<laughs>
โคตรเสียดายเลย
มาจริงปู่
มันไม่กอดคอห้าหกห้ามาแล้วเนอะอืม
ครับ
โธ่ เราก็เน้นเลยห้าเนี่ยน่าจะมาร้อยเปอร์เซ็นต์มาจริงหรือไหม เมื่อปีที่แล้วมันมาสี่งวดซ้อนเลยนะห้าหวยไทยนะหมอรวยนะ
อืมครับ
มาอยู่หลักร้อยห้างวดซ้อนเลยสี่งวดซ้อนเลย
ครับ
กูให้ หวยไทยมาปีที่แล้วห้าหลักร้อยสี่งวดซ้อนเข้าสี่งวดซ้อนเลย
อืม
ปีนี้ห้าก็จะมาดุน่าดู
น่าจะมาดุใช่ไหมปู่
แต่งวดหน้าไม่น่าน่าจะ มาแล้วไม่มาไม่รู้เดี๋ยวก็ถ้าอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวก็ปล่อยหวยไทยไป
ครับผม
ปล่อยหวยลาวไปก่อน วันนี้ ได้ไป ทำงานหมอนวดไหมวันนี้
โอ้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปเลยปู่
ไม่เคยได้นวดเลยนะ
ครับ ครับยุ่งหวยมากเลยปู่ <laughs> อืม
เออเดี๋ยวนะทำคลิปเนี่ยบางคนก็บางคนก็แม่นก็มีคนดูเยอะช่องหมอรวยมีคนดูเยอะนะ ไปคลิปคลิปเราเป็นหมื่นๆคนเลยหลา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 ยๆอาจารย์ก็ดีใจด้วยนะ
ครับ
ที่เขาแม่นนะ
ครับผม
ก็พาให้
ครับ
เอฟ ซี ที่ดูก็ติดตามกันไปก็มีเงินใช้กันเนาะ มี
ครับผม
แม่นแม่นหลายอาจารย์เลยนะติดตามกันไปนะ
ครับ
ชอบใครก็ติดตามติดตามหมอรวยติดตามแม่ตุ๋ยไปนี่ก็หาแม่นแม่นเซียนที่ค่อนข้างแม่นเลยนะแล้วคนดูก็ติดตามหมอรวยเยอะนะคลิปละหมื่นกว่าหมื่นกว่านะ
ครับผม อ่าแต่ว่า
เดี๋ยวมันก็จะต้องกลับมาแม่นเองนะมันไม่ไม่หลุดตลอดแล้วก็ไม่เข้าตลอดนะ
ใช่ครับถ้าเรื่องธรรมดาครับปู่
ใช่วันนี้ก็จะปล่อยปล่อยสัก
ครับมันเข้ามันหลุด
เลขสองตัวสามตัวสองหมายเลข
ครับเอาพร้อมแล้วครับปู่
สองตัวก็ อืมสองตัวก็มี มี หกเจ็ดแปดหมายเลขกันเนาะ สองตัว
ครับ พร้อมแล้วปู่ครับ
พร้อมพร้อมแล้วก็เริ่มเลยพร้อมว่าเริ่มไปที่เลขปักหลักเลยนะ
ครับ
เลขวิ่งแล่นเนี่ยเนาะให้ไปที่
ครับ
หกกับแปดนะ
หกกับแปดนะปู่เนาะ
จ้ะ
บนล่างนะปู่เนาะ
เอ่อจับคู่สามตัวเลยนะ
ครับ
จับคู่สามตัวสองคู่เนาะให้ หก สามสี่
หกสามสี่
แล้วก็แปด หกสี่
แปดหกสี่
จับคู่สองตัวไปบนล่างเลยเนาะ
ครับ
สามสี่
ศูนย์สี่ใช่ไหมปู่
สาม
สามสี่อ๋อสามสี่
สามสี่สามสี่
ครับ
หกสี่
หกสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
สามแปด
สามแปด
สองแปด
สองแปด
สองหก
สองหก
หกแปด
หกแปด
สี่สี่
สี่สี่นะปู่เนาะ ครับ
อืมวันนี้ให้เยอะนี่อ่ะวันนี้ให้เยอะหลายตัวหน่อยนะ
มีตัวเน้นไหมปู่
ถ้าเน้นก็น่าจะเน้น ไปที่เจ็ดสี่เนี่ยนะเจ็ดสี่กับสามแปดเนี่ยนะ
สามแปดนะปู่เนาะครับผม
สามตัวก็หกสามสี่เนี่ยนะน่าจะ
สามสี่
มา
ครับผม
ก่อนก่อนจะสิ้นปีแตกอีกสักสามหนก็ ให้มันครบโหลก็เนี่ยมันยังไม่ครบโหลมันแตกมาเก้าครั้งแล้วสามตัวนะ
<laughs> ครับยังสามตัวแตกนะปู่เนาะครับผม
เออก่อนจะก่อนจะสิ้นปีใหม่แตกแค่ครบโหลสักหน่อยเถอะนะ
ครับเดี๋ยวปู่ขออนุญาตทวนให้ปู่ฟังก่อนนะครับว่าถูกต้องเลยนะครับ
เออ อาจ้ะ
เลขวิ่งปู่ให้แปดกับหกนะปู่เนาะบนล่างนะครับ
จ้ะ
จับให้สามตัวสองคู่ หกสามสี่แปดหกสี่นะครับ
จ้ะ
มีสามสี่หกสี่เจ็ดสี่นะครับ สามแปดสองแปดหกสองหก
จ้ะ
แล้วก็หกแปดสี่สี่นะครับปู่ให้เน้นที่เจ็ดสี่กับสามแปดนะครับ
จ้ะ อืมจ้ะ
ส่วนสามตัวปู่ให้จับเน้นที่สามหกสามสี่นะครับถูกต้องนะปู่
หกสี่จ้ะถูกต้องจ้ะถูกต้อง
ครับอ่านะครับก็เป็นในทางของพระอาจารย์นะครับเนาะ
อืม อืมจ้ะให้แม่ตุ้ยเสียงให้แม่ตุ้ยเสียงหวานไปด้วยนะขี้เกียจโทรหา
ครับฟังเล่าครับผม ครับผม ครับครับได้ครับได้แบ่งปันกันครับ
อืม โทรก็โทรก็ได้นะโทรก็ได้ไม่เป็นไรอะก็บางทีก็
ครับผม
เอาจากหมอรวยไปก็ตัวเดียวกันนะนะก็ลงคลิปไปด้วยกัน
ครับ ครับเดี๋ยวให้แกถ่ายเอาไปคุยเอาได้ปู่คุยกัน
อืม เอฟซี จ้ะ
ครับคลิปเป็นด่วนก็ได้ครับ
ทุกคนที่ดูหมอรวยก็ติดตามกันไปนะติดตามปู่ติดตามเทียนที่แม่นๆนะนะใครแม่นใครดวงสมพงษ์ก็ใครก็ติดตามไปนะ
ครับครับเที่ยวกันก็ได้เนาะปู่เนาะบางทีก็
เออ อยู่ที่ดวง
หาตัวใกล้กันตรงกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะปู่ก็ได้เนาะ
ฮะ
ครับ
ใช่อืม
ครับก็ต้อง
ดวงใครสมพงษ์กับใครก็ตามไปเถอะนะดวงมันไม่เข้ากันทุกคนหรอกนะอืม
ครับผม
โอเคเดี๋ยวตามคนโน้นโดดไปตามคนนี้โดนตามคนนี้โดดไปตามคนโน้นคนนี้เข้าคนโน้นไม่เข้าคนโน้นเข้าคนนี้ไม่เข้า <laughs> โอ้ยแล้วก็หมดไม่มีดวงก็เดินมาเล่นโดดไปโดดมาตามใครก็ตามสักคนนึงนะ
<laughs> ครับ
เออแต่ยังไงอย่างที่หมอรวยก็ให้ไปเนาะก็เดินติดตามไป
ครับ
ใครฝันแม่นก็ติดตามเขาไปผีตะคงตะเคียนก็ไม่เข้ากันเลยนะไม่มาเลย
ครับผม
อ๋อ
ครับ
เนี่ยเลขคำนวณเราก็ มาก็ บอกเขาว่ามันไม่ไม่กอดคอกันมามันไม่เคยกอดคอกันมาแล้วมันกอดคอกันมามาหามเลยคราวนี้ <laughs> โอ้โห
แล้วมา จังๆเลยนะปู่เนาะ
หมดเรื่องราวเลย
ครับ
อยากร้องไห้เลย
เออ
เหมือนมันแกล้งนะเหมือนมันแกล้งยี่สิบสามสิบปีไม่เคยมาด้วยกันเลยเนี่ยที่ปู่บอกเนี่ยนะ
ครับปู่ อืม
เคยมานะมาก็มาเดียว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 ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวแต่ก็ไว้ใจได้เลยต้องมาตัวหนึ่งนี่แม่งมาสองตัวเลยก็นี่
ครับผม
<laughs> กอดคอกันมาเลยแล้วก็กอดลงล่างอีกต่างหาก
ครับผม โอ้เล่นหนักเลยนะปู่วันนี้เนาะ
โอ้
เออ
โอ้โห
ครับครับ
เจอ หกห้าไปหนักเลยเดี๋ยวคิดว่าจะหกห้ากอดคอกันหามแน่นอนไปหามสองไปหามห้าไม่รู้ เวรกรรมกู
ครับผมอืม
โอเค เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามหมดเราก็ติดตามกันไปได้นะ
ครับปู่ครับ
ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะสาธุเจริญพรเลยยุโนสุขังพลังเลยสาธุเลย
ครับ ครับกราบนมัสการครับปู่ครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับในทางของปู่ขอให้มีโชคมีชัยกันสุขสุขคน สวัสดีครับ